สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการให้เราได้รู้จักการถ่ายทอดสดผ่านเจ้ากล้อง DJI Osmo Action ตัวนี้ เพราะว่ามันมีจอที่อยู่ด้านหน้านะครับ เราก็จะสามารถดูตัวเองในขณะที่ทำการถ่ายทอดสดหรือทำการไลฟ์ได้นะครับ มันก็จะมีข้อดีในเรื่องของตัวหนังสือนะครับ เวลาคนที่ทำการนำเสนอสินค้าตัวเองนะครับ ตัวหนังสือมันจะไม่กลับหัวกลับหาง แต่เรามองที่จอมันจะกลับด้านตัวของตัวหนังสือนะครับ แต่คนที่ชมเราขณะที่เราเราถ่ายทอดสดหรือทำการไลฟ์อยู่นี่เขาก็จะสามารถอ่านตัวหนังสือตัวนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เราไลฟ์เราต้องอาศัยกล้องข้างหน้า เพราะว่าคนที่ทำงานคนเดียวเราจะมองไม่เห็นแต่นะครับ เวลาเราถ่ายทอดสดไปตัวหนังสือมันกลับด้านนะครับ มันก็จะมีข้อดีในการใช้ตัวกล้อง DJI Osmo Action ตัวนี้ก็ ทำการถ่ายทอดสดไป ตัวนี้จะเป็นการควบคุมทั้งตัวกล้องแล้วก็ควบคุมคนที่เข้ามา คอมเมนต์ในขณะที่เราทำการถ่ายทอดสด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราต้องเตรียมอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องเตรียมก็คือตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัวสมาร์ทโฟน ในคลิปนี้ผมสาธิตด้วยตัวที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS อยู่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า DJI Mimo มานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนิดนึง ถ้าต้องการระบบเสียงที่ดีหน่อยก็คืออะแดปเตอร์ที่ต่อไมค์ภายนอกนะครับ ถ้าต้องการคุณภาพของเสียงนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ แล้วแต่งบประมาณนะครับ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็เตรียมประมาณนี้นะครับ ตัว DJI Osmo Action มันจะเชื่อมต่อกับ ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ หรือตัว iPhone เนี่ยด้วยบลูทูธก่อนนะครับ จากนั้นมันก็จะเชื่อมต่อกันด้วย Wi-Fi นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ในการถ่ายทอดสด ด้วย ตัวกล้อง DJI Osmo Action เนี่ย มันจะอาศัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตของตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ดังนั้นก่อนที่จะทำการถ่ายทอดสดต้องดูสัญญาณตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเรามาตั้งค่าตัวเครื่อง iPhone ของเรากันก่อนนะครับ ถ้าเราใช้ iPhone นะครับเชื่อมต่อกับ DJI Osmo Action นะครับ เวลาเราถ่ายรูปเพื่อใช้ iPhone ควบคุมตัว DJI Osmo Action นะครับ เราจะใช้ Wi-Fi ของ DJI Osmo Action แต่ถ้าเราทำการถ่ายทอดสดมันจะสลับกันครับ มันจะใช้ Wi-Fi ของตัว iPhone นะครับ สลับกันนะครับ ดังนั้นการใช้ชื่อของ Wi-Fi บน iPhone ก็คือชื่อของเครื่องนะครับ เราก็มาที่ setting หน้า setting แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่เมนู general หรือทั่วไปเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกเมนูเกี่ยวกับหรือ about นะครับ ก็ไปเปลี่ยนชื่อซะนะครับ อย่ามีคอมมาอะไรที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษ ตัว S sign แล้วก็ข้อวรรคอย่ามีข้อวรรคอย่างผม ผมก็เปลี่ยนเป็นชื่อผมส่งสุขอย่างนี้ไปเลยนะครับ ง่ายดีก็ประมาณนี้สำหรับการตั้งชื่อ Wi-Fi ให้กับเครื่องของเรานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยน password นะครับ ก็มาที่คำว่า personal hotspot นะครับ จากนั้นเราก็แตะเข้าไปแล้วก็แตะที่ Wi-Fi password นะครับ แตะเข้าไปแล้วก็เปลี่ยน password ที่เราจำได้ง่ายที่สุดแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ แล้วก็พอใส่ password ของ Wi-Fi เราเสร็จแล้วก็แตะที่ Done ก็เสร็จแล้วนะครับ ในการตั้งค่าที่อยู่บนตัวเครื่องตัว iPhone ของเรานะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมก็แล้วแต่งบประมาณของเรานะครับ คนที่ชอบถ่ายทอดสดหรือไลฟ์ในขณะที่เดินนะครับ ก็หามือจับหรือจะใช้ขาตั้งกล้องแบบผมก็ได้สำหรับคนที่ไลฟ์ขายของหรือสอนหนังสือนี่ก็อาจจะต้องใช้ตัวขาตั้งกล้องที่ขนาดใหญ่หน่อย ก็แล้วแต่งบประมาณของเราขึ้นอยู่กับงานของเราลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการตรวจสอบเจ้า DJI Osmo Action ก่อนที่จะทำการถ่ายทอดสดหรือไลฟ์ไปดูกันนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้า DJI Osmo ของผมนะครับมันเชื่อมต่อด้วยตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไลฟ์ขายของนะครับ ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ก็ต้องอาศัยตัว ชาร์จไฟเข้ามาเลี้ยงตัว DJI Osmo Action นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องต่อออกไมค์ภายนอก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราว่าเรามีไมค์แบบไหนนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่ออุปกรณ์ ภายนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราสังเกตด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ไมค์ภายนอกนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ไมค์ตรงนี้แสดงขึ้นมาเห็นไหมครับ ให้เราพูดดูนะครับ ถ้ามันมีตัวสัญลักษณ์มันกระเพื่อมกระเพื่อมก็แสดงว่ามีสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเสียงเราเข้ามานะครับ ถ้าไม่มีรูปไมค์เลยอาจจะเสียบอะแดปเตอร์ไม่แน่นนะครับ ถ้าพูดแล้วนะครับ เสียงมันไม่กระเพื่อมกระเพื่อมอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่าเป็นที่ไมค์หรือว่าเป็นที่สายอะไรสักอย่างก็ต้องเช็คก่อนที่จะออกไลฟ์นะครับ แล้วก็สถานะของแบตเตอรี่ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ ใช้ตัว power bank ก็ได้ หรือจะใช้ ไฟบ้านก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะแตะที่จอด้านบนนะครับลากลงมาดูสถานะตรงนี้นะครับเป็นสถานะของจอที่อยู่ด้านหน้าของ DJI Osmo Action นะครับให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราดูที่จอหน้าของ DJI Osmo Action นะครับเราจะเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นตรงกลางด้านข้างจะมองไม่เห็นแต่เวลาเราไลฟ์ออกไปเนี่ยครับภาพด้านข้างก็จะเห็นด้วยดังนั้นแตะอีกครั้งหนึ่งให้เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับสัญลักษณ์แบบนี้เราจะเห็นภาพรวมที่อยู่จอหน้าของ DJI Osmo Action เราด้วยนะครับแล้วก็เวลาเราไลฟ์ออกไปภาพที่เห็นกับภาพที่อยู่จอหน้าของ DJI Osmo Action ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ สิ่งสุดท้ายในการเช็คก่อนไลฟ์นะครับก็คือ สถานะของจอนะครับด้านหน้านะครับขณะที่เราทำการไลฟ์นะครับให้เรามาที่ Setting ตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ลงมาที่คำว่า Record Screen Off ตรงนี้นะครับแตะเข้าไปเลยครับให้เป็นคำว่า Never นะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับสถานะตัว Record Screen Off นะครับให้เป็น Never ขณะที่เราทำการบันทึกตรงนี้นะครับ หน้าจอมันจะไม่ดับนะครับ หน้าจอมันจะไม่ดับ เพราะว่าเวลาเราไลฟ์เราต้องการเห็นสิ่งที่เราจะทำการไลฟ์ใช่ไหมครับว่าเราไลฟ์อะไรออกไปแต่ถ้าเรา ไม่ให้มันเป็นสถานะ never เนี่ยจอมันดับเราก็จะกังวลว่าเรากำลังทำอะไรออกไป เราจะเสียเวลามาแตะที่จอหลังนะครับเพราะว่าจอหน้ามันสัมผัสหรือทัชสกรีนไม่ได้นะครับต้องมาแตะที่จอหลังก็คือจอตรงนี้นี่แหละนะครับแต่ถ้าเราถ้าเราไม่ได้เซตเป็น never แบบนี้นะครับดังนั้นก็อย่าลืมกลับมาเซตที่ตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบสถานะต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สลับให้มาเป็นที่จอหน้าอย่างนี้นะครับ ในการ แสดงผลนะครับมันก็จะรายงานว่า Memory Card เราสามารถบันทึกได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราอยากไลฟ์เสร็จแล้วแล้วก็ให้มันบันทึกลงการ์ดเพื่อเอาไปทำคลิปอะไรต่างๆต่อเนื่องได้แล้วก็ให้ดูที่หน่วยความจำของ Memory เราด้วยนะครับว่าเราจะไลฟ์นานขนาดไหนอย่าลืมครับสถานะของไมโครโฟนนะครับ ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเสียงมันเข้าหรือเปล่าสถานะแบตเตอรี่นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ลองซ้อมดูก่อนนะครับขณะที่เรา จะนำเสนอนะครับว่าเราจะนำเสนออะไรเพราะว่าถ้าเรามองจากจอที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นส่วนกลับอยู่นะครับยังกลับหัวกลับหางอยู่แต่เวลาเราไลฟ์ออกไปเนี่ยนะครับ มันจะไม่กลับหัวกลับหางมันจะเป็นภาพปกติเหมือนกับที่เรา ดูวิดีโอทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ กดบันทึกของ DJI Osmo Action นะครับ บันทึกนะสถานะการบันทึกก็แสดงขึ้นแล้ว ผมจะให้ดูว่ามันเป็นส่วนกลับหัวกับหางนะครับ ตอนนี้ เรามองที่จอหน้ามันจะกลับหัวกลับหางเห็นไหมครับ กลับหัวกลับหางเนาะ แต่เวลาเราไลฟ์ออกไปนะครับ เวลาเราไลฟ์ออกไปมันจะไม่กลับหัวกลับหางนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ซ้อมแบบนี้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไลฟ์นะครับว่าเราจะ นำเสนออะไรลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มองเห็นนะครับว่ามันกลับหัวกลับหางอยู่ถ้ามองจากตัว เรานะครับ ซึ่งผมจะใช้กล้องนี้ในการ บอกว่าเรา เห็นแบบกลับหัวกลับหาง แต่ถ้าเราดูจากกล้อง DJI Osmo Action ที่ผมบันทึกวิดีโอไว้อยู่เนี่ย มันก็จะไม่กลับหัวกลับหางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อเจ้า DJI Osmo Action กับตัว iPhone นะครับ ด้วยแอปชื่อว่า DJI Mimo นะครับ เครื่องผมมันเปิดบลูทูธไว้อยู่เห็นไหมครับ ตัวบลูทูธนี่นะครับจะทำให้ตัวเด้งมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หาตัว DJI Osmo Action ตัวนี้นะครับ มันหากันด้วยบลูทูธก่อนนะครับ ก็ Connect ไป จากนั้นมันก็จะค้นหาให้เรา Connect ด้วย Wi-Fi นะครับ ก็จะมี Pop up อย่างนี้ขึ้นมานะครับ เป็นคำถามแล้วก็กดจอยไปนะครับ เมื่อกดจอยแล้วนะครับ ตัวหน้าจอของเรา บน iPhone ของผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เข้ามาสู่ในโหมดของการควบคุมเจ้ากล้อง DJI Osmo Action นะครับ จะสังเกตเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ยผมเลื่อนลงมามาที่ Photo ก่อนนะครับ เราจะเห็นเมนูตรงข้างๆก็คือ Live Stream นะครับ Live Stream ตรงนี้เราจะมาที่เมนู Live Stream ตรงนี้นะครับ ก็แตะเข้าไปเลยครับ มันจะมีเมนูให้เราเลือก สาม ทางในการไลฟ์นะครับ ในคลิปนี้ผมขอทำตัวอย่างเป็นของ Facebook ก็แล้วกันนะครับ ผมก็เลือก Facebook จากนั้นก็เลือกเมนูที่อยู่ด้านล่างก็คือ Live Stream Setting นะครับ แตะเข้าไปนะครับ สังเกตที่หน้าจอของ DJI Osmo Action เราด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ แล้วก็อันบนมันจะเป็นสถานะของ Wi-Fi นะครับ เราก็แตะเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเคยเชื่อมต่อกันอยู่แล้วนะครับ ลองแตะเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะแนะนำนะครับ เนี่ยชื่อ Wi-Fi อย่างที่ผมเคยแนะนำไปครั้งแรกแล้วคือเป็นชื่อที่ไม่เป็น ตัวอักษรพิเศษไม่เคาะวรรคนะครับอ่าตรงนี้ มันก็จะมี รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เป็นตัวอย่างให้เราดูอยู่เราแตะเข้าไปได้ดูได้เลยนะครับ ว่า มีคำแนะนำนะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ โอเคเราก็ทำตามเขาได้เลยนะครับ เราก็ ไปจัดการอะไรครับ ปิด Wi-Fi เปิด Hotspot นะครับ โอเคแล้วก็แตะตรงนี้ แตะตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันเชื่อมต่อสังเกตสถานะการเชื่อมต่อที่อยู่มุมบนซ้ายนะครับแล้วก็ใส่ description นะครับคำอธิบายผมพิมพ์ใน Notepad แล้วก็ copy มาแล้วก็แตะแล้วก็วางนะครับไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ตรงนี้นะครับก็ ให้ใครดูบ้างก็ ทุกคน everyone นะครับ เอ่อ resolution ตัวนี้ของผมมัน ค่อนข้างที่จะขีดแค่สองขีดเองครับอาจจะไลฟ์ผ่านลำบากหน่อยก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบ ก็แล้วกันนะครับมันก็มี เจ็ดร้อยยี่สิบ อยู่นะครับก็แล้วแต่เราจะเลือกลองเลือกดูก็แล้วกัน นะครับตัวนี้ก็ bitrate เอาสัก โอ้สองก็ลองดูสองไปก่อนนะครับ ก็ดูกันว่าไอ้สองขีดผมจะไปถึงไหนนะครับ แล้วก็มาที่ Save to Card นะครับก็คือ หลังจากที่เราสิ้นสุดการไลฟ์แล้วนะครับถ้าเรา แตะให้มัน on อย่างนี้นะครับมันจะบันทึกลงการ์ด memory นะครับของเราด้วยนะครับตรงนี้ให้เราตรวจสอบด้วยนะครับว่าการ์ดเราเหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับถ้าใครไลฟ์ยาวๆนะครับใครไลฟ์ยาวๆนะครับตัวนี้ก็ผมเคยเชื่อมต่อกับ Facebook ของผมแล้วนะครับตัวนี้ก็ใครยังใช้ครั้งแรกก็มามันจะมีให้เราเลือกแตะแล้วก็ไปใส่อะไรครับ username password ของเรานะครับ ที่อยู่บน Safari นะครับ continue ไปเลย นะครับ อันนี้ผมเคยใช้ไปแล้วมันก็เลยไม่ได้ถาม username password นะครับ จากนั้นเราก็ แตะที่ start live stream ครับ ตัวนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงเนื่องจาก อะไรครับตัว อันนี้ของผมครับ สัญญาณของผมที่ห้องผมมันค่อนข้างที่จะทึบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ confirm เช็คอินเทอร์เน็ตผมนิดนึง confirm live stream อ่า error อีกนะครับก็พยายามทำอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับการเชื่อมต่อนะครับของผมก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับก็ทำหลายรอบอยู่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของผมนะครับให้เราดูที่สถานะการ ไลฟ์นะครับก็จะมีสถานะการไลฟ์ที่หน้าจอ DJI Osmo ของเรานะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับให้เราสังเกตที่หน้าจอ DJI Osmo Action ที่ด้านหน้าเรานะครับ ก่อนหน้านี้ผมกด Record นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีแดงเป็นการ Record นะครับแต่ตอนนี้เราไลฟ์ผ่าน YouTube แล้วนะครับเห็นไหมครับสัญลักษณ์มันก็จะเป็นคำว่า Live นะครับโอเคนะครับ มองเห็น โอเคกลับไปดูที่ตัวหน้าจอ โทรศัพท์ของเรานะครับหรือสมาร์ทโฟนของเรา สังเกตที่หน้าจอตัวโทรศัพท์ของเราครับก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถที่จะ ไปที่แอปของ Facebook เราได้เลยนะครับ เพื่อไปตรวจสอบสถานะในการไลฟ์ของเราได้เลยนะครับ เราเข้าเข้าไปที่ ตัว Account ของเราเนี่ยนะครับ นะครับ ก็จะเห็น สภาพในการไลฟ์ของเรานะครับ นะครับเนี่ยสภาพในการไลฟ์ ตอนตอนนี้ก็มีคนมาดูหนึ่งคนนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะบอกสถานะคนดูหนึ่งคน ตอนนี้ไม่มีใครคอมเมนต์เราเสียงยังปิดไว้อยู่นะครับ ถ้าใคร ใช้หูฟัง บลูทูธก็น่าจะดีนะครับ เวลาก็จะได้ยินว่าเรามันสัญญาณมัน delay ขนาดไหน อันนี้ผมปิดสัญญาณเสียงไว้อยู่นะครับ เราก็จะได้มีคอมเมนต์ก็ตอบคอมเมนต์ผ่านมือถือไปเลยนะครับ ก็ส่วนตัว DJI Osmo Action เราก็ ถ่ายทอดสดก็ดู กิจกรรมที่เราจะถ่ายทอดสดว่าเราจะนำเสนออะไรยังไงนะครับ มันก็จะมีการตอบสนองที่ช้าหน่อย เนื่องจากการไลฟ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หน่วง หรือว่าเรียกว่า delay เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับให้เราสังเกตที่หน้าจอ DJI Osmo Action นะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์มา สิบเอ็ด เกือบ สิบสอง นาทีแล้ว จอหน้ามันไม่ดับนะครับ จอหน้ามันไม่ดับ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบสถานะอย่างที่ผมไปพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็คืออย่าให้มันจอดับก็เซตเป็น never ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราไลฟ์อยู่เนี่ยกิจกรรมเราต้องดำเนินการต่อ เราต้องตรวจสอบว่าขอบข่ายที่เรานำเสนอในขณะที่เราไลฟ์เนี่ยมันเป็น ยังไงนะครับ ขอบข่ายเป็นยังไง เราก็จะได้เห็น กิจกรรมที่เรานำเสนอ คนดูเขาก็จะได้เห็นตามที่เรานำเสนอ ดังนั้นจอห้ามดับ เห็นไหมครับ จอจะไม่ดับเลย เมื่อเราไลฟ์ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็กลับมาที่ตัว DJI Osmo เอ่อ Mimo นะครับ เพื่อที่จะทำการหยุดการไลฟ์นะครับ แล้วก็แตะที่ Confirm นะครับ ให้มาเชื่อมต่อนะครับ มาอยู่ที่ตรงนี้สถานะตรงนี้ก็อยู่มามาประมาณ สิบสอง กว่านาทีแล้วนะครับ เราก็แตะที่ End Live Stream นะครับ ก็นี่ก็คือการจบการไลฟ์ของเรานะครับ แล้วก็ Confirm ในการหยุดการไลฟ์นะครับ สถานะหน้าจอเห็นไหมครับ มันก็จะ มาปกติ นี่ก็เป็นการไลฟ์ผ่าน DJI Osmo Action ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้กล้อง DJI Osmo Action ในการถ่ายทอดสดก็จะติดที่อินเทอร์เน็ตนะครับ มือถือของเราเนี่ยนะครับ ถ้าสัญญาณมันเยอะมันก็จะเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าสัญญาณแค่สองขีดมันก็จะ มีปัญหาในการเชื่อมต่อแค่นั้นเองสำหรับที่ห้องผมสัญญาณของ มือถือเนี่ยมันไม่ค่อยแรงนะครับ เพราะว่าเป็นที่อับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้มือถือเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ติดต่อก็ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ไอ้ตัว แอปผ่านอย่างเช่น FaceTime แล้วก็ Facebook อะไรประมาณนี้หรือ ไลน์ นะครับก็เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่อง สัญญาณของตัวโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก่อนที่จะไลฟ์นะครับเช็คแค่สัญญาณโทรศัพท์ก็พอนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาเหมือนของผมต้องทำซ้ำ สองสาม ครั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับในขณะที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับก็มีกล้อง GoPro Hero เก้า มีจอหน้าเหมือนกันนะครับก็ประสิทธิภาพข้างในอาจจะสูงกว่าแต่ทำการไลฟ์นะครับไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้นก็ขึ้นอยู่กับงานของเราว่าส่วนใหญ่เราใช้ทำอะไรนะครับแต่สเปคแค่นี้ผมคิดว่าก็คุ้มแล้วนะครับราคาก็ถูกกว่ากล้อง GoPro Hero เก้า นะครับแถมมันมีฟิลเตอร์ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำคลิปสอนใช้เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดๆไปในการใช้กล้อง DJI Osmo Action ตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ